สวัสดีท่านผู้ชม แดกยับไม่นับแคลวันนี้ ตั้งแต่ทำมาฝ่าวิกฤตโควิดมานี่เป็นเทปแรกที่เราจะออกจากเชียงใหม่ ปรัมปรัม ปรัม ปรัมว่ะ ปั๊มนี้นะคะอยู่ในจังหวัดลำปางค่ะ ซึ่งเป็นทางผ่านไปจังหวัดแพร่ ทุกคนนะคะคงจะรู้จักขนมจีนน้ำย้อยน้ำพริกน้ำย้อยต้นกำเนิดอะค่ะ อยู่ที่จังหวัดแพร่ค่ะ เราไปดูกันค่ะ ว่าร้านขนมจีนน้ำย้อยที่ฝนพูดถึงอะอยู่ตรงไหน แล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะที่จังหวัดแพร่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาทานขนมเส้นร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านขนมเส้นดวงเนตรนะคะ เปิดมาแล้วนะคะถึงหนึ่งร้อยแปดปีค่ะถือว่าเป็นรุ่นที่ห้าแล้วค่ะ อยู่หลังวัดชัยมงคลค่ะจะปักหมุดมาได้เลยค่ะ ง่ายมากๆ เราไปดูข้างในกันว่าขนมเส้นดวงเนตรเป็นแบบไหนไปดูกัน แล้วเราก็ได้เข้ามาในร้านแล้วนะคะ เรามาดูความเก่ากึกร้อยแปดปีกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร เขาก็จะมีเหมือนแบบขนมเส้นอะเนาะ ก็คือขนมจีนนั่นแหละค่ะ กับน้ำซุปนะคะ ก็มีเลือดตัวของเนื้อสัตว์กากหมูกระเทียมเจียว ก็สามารถที่จะแบบบีบมะนาวเติมเครื่องปรุงตรงนี้ไปได้เลยนะคะ โปรตีนเน้นๆ เคราตินสุดๆ ที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ มีทานแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ นั่นก็คือข้าวกับมะเขือเทศค่ะ ทานคู่กับน้ำซุปอันนี้ได้เลย หรือจะทานเดี่ยวก็ได้ ถึงตอนที่จะต้องชิมละ หอมกระดูกหมูหอมกระเทียมเจียวอะ น้ำซุปเข้มข้นมากนะคะ ดูเห็นไหมไม่ใสนะ ไม่ได้ใสแบบใสปิ๊กนะ รสชาติเหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวตอนเด็กๆอะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วสำหรับคนที่แบบไม่ชอบน้ำปลานะ สีก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ สีสวยไหม ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะคะ อืม พริกเผ็ดมาก อืม อร่อย เลือดแบบ นุ่มๆ นุ่มมาก อร่อยมากเลยค่ะ คนที่มาร้านนี้นะคะ ใส่พริกระวังนิดหนึ่งนะคะ นี่ใส่แค่แบบปลายช้อนเท่านั้นนะ ติ๊กเดียวนะ อื้อหือ เผ็ดมาก คือกระดูกหมูบางร้านอะเนื้อจะไม่ค่อยเยอะใช่ไหม แต่ร้านเนี้ยคือแบบ เนื้อเยอะมาก กระดูกหมูหอมมาก ข้าวมะเขือเทศ อืม เหมือนข้าวผัดตอนเด็กๆอนุบาลอะ อร่อยมาก โซนนี้จะเป็นในส่วนของของคาวแล้วนะคะร้านเนี้ยเขามีของหวานด้วยนี่เลยค่ะสาคูกะทิ โหยกลิ่นกะทิหอมมากเลยอะค่ะ อืม กะทิไม่ได้เค็มไปนะอร่อยมาก แล้วก็สาคูไม่ได้หวานไป ถือว่าร้าน ขนมเส้นดวงเนตรเนาะ ร้อยแปดปีการันตีมากสามารถที่จะปักหมุดมาได้นะใครที่อยู่ในเมืองแพร่นะคะดูรายการเรานะคะก็สามารถ สั่งในส่วนของ Food Delivery ได้ก็เข้าไป search ขนมเส้นดวงเนตรเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อร้านที่สองกันขนมจีนน้ำย้อยแห่งเมืองแพร่ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะสำหรับน้ำย้อยเมืองแพร่นะคะโจหยกกาดน้ำทองจริงๆแล้วน้ำย้อยอะค่ะ original อะมาจากเมืองลองเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดแพร่นะคะ คนเต็มร้านเลย ร้านนี้นะคะคนเยอะมากดูจากบรรยากาศร้านนะคะและที่สำคัญนะคะเขามีน้ำพริกน้ำย้อยเติมตลอดเลยนะคะก็คือจ่ายแค่ครั้งเดียวค่ะก็ยังมีในส่วนของส้มตำนะคะก็ถือว่าเด็ดมากๆเหมือนกันและผักตรงนี้นะคะก็ดูน่าทานมากเลยค่ะและสำหรับน้องๆหนูๆนะคะเขาก็มีของทอดให้บริการค่ะค่ะไม้ละสิบบาทเท่านั้นค่ะ ไปดูกันนะว่าขนมจีนน้ำย้อยเมืองแพร่เป็นอย่างไร ขนมจีนก็มาที่โต๊ะแห่งนี้แล้วนะคะหนึ่งเซตนะคะก็จะมี น้ำซุปหนึ่งนะคะเป็นน้ำซุปใสกับเส้นขนมจีนนี้นะคะชิมน้ำซุปก่อน ใสมากอะดูดิก็จะมีเลือดแล้วก็หมูนะคะแล้วก็น้ำก็จะแบบใสๆแบบเป็นน้ำซุปแบบนี้นะคะ เอาน้ำพริกน้ำย้อยเนี่ยค่ะมาโรยค่ะปึ๊บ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 สังเกตดีๆนะคะที่ร้านเขาจะมีกระปุกนี้ค่ะข้างในคือผงปรุงรสก็หยอดลงไปนิดนึง ราดเข้าไปอย่างนี้ปึ๊บอ่าแล้วก็ทุบๆนะคะ อร่อย บางคนอ่ะจะชอบกินน้ำพริกน้ำย้อยแบบเนี้ยกับส้มตำร้านนี้ก็มีส้มตำให้ด้วย น้ำซุปแบบหอมมากสำหรับคนที่อยากที่จะมาทาน น้ำพริกน้ำย้อยเมืองแป้นี่นะคะ ก็ปัก location มาได้เลยค่ะแล้วก็บึ่งมาได้เลยค่ะ หยุดรายการแค่นี้แหละเพราะอะไรรู้ไหม คนร้านนี้เยอะมากเกรงใจเขา